และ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 ในระหว่างที่เรากำลังรอเกม Cloud Song นะคะ ก็นั่นแหละ เขาเปิดให้เล่นจริงๆวันที่แปด เวลาตอน สิบโมง เพราะฉะนั้นวันนี้ซึ่งเป็นวันที่เจ็ด นั่นแหละ แล้วก็ยังไม่สามารถเล่นได้ ต้องรอวันที่แปด โอเค ตามนั้น และในระหว่างนั้นที่เรากำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะ เราก็บังเอิญไปเจอเกมหนึ่งที่เป็นเกมผีชื่อว่า Didi ซึ่งมีทั้งเวอร์ชัน demo และเวอร์ชันตัวเต็ม เวอร์ชัน demo จะโหลดฟรี แต่ว่าอันนี้เราซื้อตัวเต็มมานะคะ ในราคา สี่สิบเจ็ด บาท แต่ไม่รู้ว่า Android กับ iOS เนี่ย เขาจะมีราคาที่ต่างกันหรือเปล่า ซึ่งเราเลือกภาพสูงไว้ก่อนเลยนะ อ่า ขอพูดไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นเกมจบหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผี แต่ชอบพวกแบบเรื่องลี้ลับเรื่องผีเรื่องอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ เอาเป็นว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นเกมนี้รอดไหม แต่ในระหว่างที่เรารอเกมคลาวซองกัน เราก็จะมาลุยไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ ไปเริ่ม
Massive earthquake that jolted Nepal has destroyed most of Kathmandu's cultural heritage sites.
อื ม เป็นภาพจริงๆเลยนะ เนี่ยแต่แบบ
The ancient city that was filled with magnificent monuments, pagoda-style temples, and craftworks has turned into a barren tomb.
เหมือนเป็นภาพในสมัยก่อนนะคะ ไม่รู้ว่า ของประเทศอะไรนะ
As rescue efforts come underway,
เกม นี้เป็นเกมออฟ ไลน์นะคะ
police have also dug out part of island.
เล่นคนเดียวเนาะ ไม่ใช่ออนไลน์นะ แล้วก็ขอเตือนก่อนเลยนะ ใครที่กลัวการ jump scare เนี่ย แนะนำว่าอย่าดูนะคะ แล้วก็อย่าเล่นด้วย เพราะว่าเกมเนี้ยค่อนข้าง jump scare โหดพอตัวเลยเนาะ มา อืม เกมนี้เราไม่รู้ว่าถ้าเราเล่นไปครึ่งเกมเนี่ย แล้วเราออกกลางคันอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ save เกมให้เราไหม หรือว่าถ้าเราเข้ามาใหม่เนี่ย กลายเป็นว่าเราต้องเริ่มเล่นใหม่แต่ต้น อันนี้ก็ไม่ทราบนะ แต่ที่แน่ๆอ่ะ เราคงไม่สามารถเล่นจบได้ภายในวันเดียวหรอกค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอก เรากลัวผี ข้างล่างนี้ เอ่อ ภาพสวยนะดูดิ หมอนเอย อะไรเอย คือแบบดีอ่ะ อืม รูปภาพ อะไรอะ ฝุ่นเนาะ อุ๊ย เมื่อกี้ โอ้โห ออโตะอ๋อก็ว่า คือเราปีนขึ้นมาอยู่บนโต๊ะ โอโถแม่ โอ้ คือแบบ ถ้าเป็นชีวิตจริงของเรานะ อย่าฝันว่าพวกเนี้ยจะได้เปิดอยู่ เราปิดม่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างนอกเหมือนจะเป็นพระจันทร์หรือหลอดไฟอะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นอะไรข้างนอกเลยนะ อ่า ตรงนี้ไม่น่ามีของนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเก็บอะไรได้มั่ง วิธีการเก็บของก็คือเอามือจิ้มๆไปเลยนะทุกคน ไม่ยาก โอ้ ปีนอีกแล้ว ปีนเก่งนะคะ ปีนเก่ง อุ้ย อ่า โอเค อึบอึบอึบลงก่อน ลงก่อน ซนมากแล้วตอนนี้ เก็บอะไรไม่ได้นะตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ด้วย ประตู ล็อก สวิตช์ไฟเปิดได้ไหม โอ้ เปิดได้นะคะ เอ่อ การเดินเรารู้สึกว่าค่อนข้างอืดนิดนึงนะ แต่ไม่ว่ากัน อืม ต้นไม้ อะไรอะ อืม เอ๊ะเอ๊ะให้เก็บอะไรเอ่ย ตอนนี้เดี๋ยวเราขอสำรวจรอบห้องก่อนนะคะ อ่า เก๊ะ โอ้ มีกุญแจ แล้วก็เก๊ะ เก๊ะ เปิดไม่ได้ รูปภาพ เป็นภาพจริงเลยนะ อืม ตรงนี้ก็เป็นปลั๊กสามตา ไม่ใช่ปลั๊กสามตา เขาเรียกว่าอะไร เต้าเสียบเหรอ กุญแจห้องนี้ล็อกใช่ไหม อ่า ไม่ใช่เหรอ น่าจะเป็นห้องนู้นนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน อะไรอะ ยินดีด้วย สำหรับบ้านหลังใหม่ที่สวยงาม พวกเราตั้งตารอที่จะไปเยี่ยมคุณนะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ต้องอดทนรอเนื่องจากโรคระบาดใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ อะไร โควิดหรือเปล่าเอ่ย ยังไงก็ตาม เราคิดว่าเราจะส่งเค้กนี้ไป เค้กนี้คือเค้กที่เราอบเมื่อเช้านี้เป็นพิเศษสำหรับคุณ พบกันใหม่เมื่อเรื่องบ้าๆนี้จบลง มาธาและอช็อก อช็อก คือเขาชื่ออะไร อช็อกใช่ไหม โรคระบาด น่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราก็มีโควิดระบาดเหมือนกันนะคะในชีวิตจริง เอ่อ รอบข้างยังเปิดอะไรไม่ได้ โอเค เค้กอันเนี้ยเหรอ อืม เอาไว้กินตอนหลังนะ ต้องตามหาอะไรอ่านไม่ทันแป๊บนึงนะ ต้องตามหาอะไรมาปิดมันเหรอ ฝาชีอะ Do you know ฝาชี ฝาชีคุณมีเปล่า ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ อันนี้ต้น ต้นไม้สองต้นนี้เรามีนะที่บ้าน แต่ว่าเราปลูกไว้นอกบ้าน อ่า เหมือนจะมีลิ้นมังกรแถบทองด้วยนะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าเรามีอ่ะ เรามีแต่เราไม่รู้ชื่อนะ เอามาปลูกนอกบ้าน ส่วนต้นนี้เราไม่มีนะคะ คือตอนนี้เรามารีวิวต้นไม้กันใช่ไหม อู้ตอนเดิน นี่ไง ลิ้นมังกรแถบทองหรือเปล่า แต่คือลิ้นมังกรเราไม่เห็นจะยาวเหมือนของเขาเลยอะ ใครมีความรู้เรื่องต้นไม้ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยผ่านเรื่องต้นไม้ไปก่อนเนาะ โอ้ อันนี้เป็นลิ้นมังกรธรรมดานะคะ เรามีเหมือนกัน อยู่ในห้องนอนด้วยเนี่ย แล้วตอนนี้คือมาขิงกันเรื่องต้นไม้เรียบร้อยแล้ว อ้า เปิดได้ เตียงนอน อืม ภาพสวยนะ ดูดิ แต่มีฝุ่น I must cover the cake ต้องหาอะไรมาปิดเค้กก่อน เอ่อ เก็บไม่ได้ อืม มันเป็นของประเทศอะไรอะ ลิ้นชัก มีขันด้วยนะคะ โอ้ ขันเก็บได้นะ เอาขันไปครอบเค้กใช่ไหม แล้วประตูนี้เปิดไม่ได้จริงๆเหรอ ล็อกเหมือนเดิมนะ มา perfect แล้วไงต่อ ฉันรู้สึกเหนื่อย ฉันควรจะไปนอน ได้เลย พัดลม อืม เปิดไว้ดีกว่าค่ะ อ้าย กลัว มันไม่มีให้เราย่อตัวนะ ปิดประตู เหมือนปิดไม่สนิทเลยอะ แต่ไม่เป็นไร Finally to bed โอเคปะนอนกัน Ready Loading โอ้ เป็นปราสาทนะคะ ไม่น่าใช่ของญี่ปุ่นปะ ทรงมัน อืม มันไม่ใช่ เพราะว่า หรือว่าใช่อะ แต่การแต่งกายของคนในเมืองมันไม่ ไม่ใช่คนญี่ปุ่น อืม อืม ประเทศอะไรเอ่ย โอ้ เฮ้ย อาจจะได้ยินเสียงแอร์ในห้องเรานิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย เป็นฝันที่แปลกมาก ฝันบ้าอะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน อืม ฉันอยู่ที่ไหน อุ้ย กระตุก ฉันอยู่ อุ้ย เฮ้ย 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 รูปปั้นใช่ไหม ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวก่อน เอ่อ ตรงนี้เข้าไปไม่ได้ ตรงนี้มีเหมือนโลงศพเลยอะ ไม่ใช่ใช่ไหมอะ เราคิดมากไปเอง เอ่อ ข้างนอกเป็นระเบียง มีหมู่บ้าน อันนั้นอะไรอะ มีเจดีย์ที่เราเห็นในฝันด้วยนะคะ อืม กลัว ทุกคนเราบอกไว้ก่อนนะว่าเรากลัวเกมผี ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แหละ อะไรอะ บางอย่าง ไม่ใช่ อืม มีบางอย่างหายไปจากตรงนี้ แล้วเราต้องเอาอะไรมาใส่อะ เก็บอะไรได้มั่งคะ โห คือเราไม่แน่ใจว่าเสียงเกมมันเงียบหรือว่ายังไงนะ เดี๋ยวเราขออนุญาต อืม เราไม่กล้าปรับไอ้พวกนี้ขึ้นสุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปรับเสียงสุดเนี่ย มันจะเรียกว่ายังไงอะ มีจดหมายนะ แต่คือยังไงคือแบบเหมือนเสียงเกมดังอะแล้วเพราะว่าเราอัดอัดในโทรศัพท์นะคะ คือคลิปเสียงเรากับคลิปภาพเนี่ยมันจะไปพร้อมกันเนาะ มันไม่ได้แยกเสียงพูดหรือว่าเสียงเกมออกให้ อืม I have finally ในที่สุดฉันก็ได้เลือกห้องที่จะเข้าพักสำหรับพิธีของฉันเหรอ พิธีคัมมานี่นี่ยังไงอะพ่อแม่ของฉันวาดภาพให้มืดอะไม่เข้าใจอันนี้นะคะ ให้ฉันอยู่ วาดภาพให้ห้องมืดเพื่อที่ให้ฉันอยู่เหรอ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจอะเราแปลความหมายภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างตรงตัวมากนะ พวกเขาบอกว่าฉันควรอยู่คนเดียวในความมืดเป็นเวลา สิบเอ็ด ถึง สิบสอง วันหรือเปล่า เป็นเวลาในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง หรือ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ไม่แน่ใจนะ ฉันกำลังแต่งงานกับดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นพิธีกรรม ฉันตื่นเต้นมากและมันก็น่ากลัวเหมือนกัน เป็นพิธีที่ต้องให้คนแต่งงานกับดวงอาทิตย์เหรอคะ อืม ก็พิธีกรรมของเขาเราไม่แน่ใจเป็นพิธีของประเทศอะไรนะ DIDI จะอยู่ที่นี่เพื่อเสิร์ฟอาหารและนอนกับฉันอยู่ดี DIDI เป็นชื่อเกมนะ แต่เราไม่แน่ใจ คือเขาจะอยู่กับเราทั้งในยามหลับและยามกินอย่างนี้หรือเปล่าเอ่ย อ่า ก็ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อย <coughs> มันล็อกนะ <coughs> มีกุญแจด้วยหนึ่ง เก็บสิ เก็บ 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 ไม่เก็บไม่ได้ โอ้ได้แล้ว เอ่อ ตรงนี้มีแม่กุญแจ ล็อกอยู่ หึ เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่า มันมีอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ ดูดิ เราพูดไปหรือยังคะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบ jump scare นะ ใครที่เป็นโรคหัวใจหรือว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรมาเล่นไม่ควรมาดูนะคะ เฮ้ย สักครู่นะคะ ทุกคนขออนุญาตเพิ่มเสียงหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราไม่แน่ใจว่ามันจะยังไง อืม แต่บางทีก็ดังไป เบามาหนึ่งขีด <coughs> เบามาหนึ่งขีดแล้วกันนะคะ น่ากลัว ล็อก แต่เรามีกุญแจไม่ใช่เหรอโอ๊ย ทำไมรู้สึกเหมือนมันขยับอ่ะ หรือว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ได้ยิน ได้ โอ๊ย ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู แล้วก็ มันมีคนวิ่งอ่ะ เฮ้ย นั่นนั่นแสงขาวๆอะค่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหมก่อนหน้าเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย เขา เขาทำให้เราไม่กล้าไปต่อเดี๋ยวก่อนนะ เขาอยู่ในที่สว่างๆ คือเขาจะให้เราทำอะไรก่อน อ๋อ นี่ไง ได้กุญแจมาหนึ่งอัน เฮ้ย เฮ้ย เขาวิ่งอยู่บนหัวเราอ่ะ เปิดล็อกได้ไหมตรงเนี้ย ไม่ได้ แสดงว่าเป็นของตู้ด้านบนตรงนี้นะคะ ทำไม ทำไมเมื่อกี้เหมือนเราสูงขึ้น อุ้ย เห็นข้างล่างเลย น่ากลัว โอ้ เดี๋ยวนะ แล้วคือยังไงอ่ะ เออ อุ๊ย เขา เขาทำให้เราไม่กล้าไปไหนเลย เอาล็อก ปลดล็อกได้แล้วนะ ได้อะไรมา โอ้ ได้ไฟฉายนะคะ พีทเท้าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ เอ้ย หัวเราะด้วย เอ่อ เอ่อ ฮะ แล้วคือเริ่มใหม่เลยเหรอ อุ้ย ไอตัวนี้มัน เฮ้ย มันขยับ เฮ้ย คือเมื่อกี้มัน เฮ้ย เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือ ขนลุกอะ เมื่อกี้เสียงหัวเราะทางหูฟังด้านซ้ายอะค่ะ เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆเราแต่ คือยังไงอะเราเปิดไฟฉายไม่ได้หรอ ทำไมอะแล้วเราจะไปไหนต่ออะ โอ้ยน่ากลัว เรา ลงข้างล่างยังไงอะ มันลงไม่ได้อะค่ะ ถ้าเราเปิด คือยังไง เรื่องแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือห้าม ก็ <sighs> ทุกคน เราจะหลับตานะคะแต่เราจะส่องไฟไปข้างหน้า อุ้ยอุ้ยเสียง คือเราจะหลับ เสียงเสียงคนบ่นน่ะ เราทำอะไรพลาดเหรอ ขนลุกค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือ ขออนุญาตนะคะเราสัญญาว่ารอบนี้เราจะไม่กรี๊ด นั่นไงจริงด้วยคือห้ามส่องไฟใส่มัน โอเค โอเคโอเคโอเคห้ามส่องไฟใส่มันนะได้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  Oh my god อ่าแล้ว โอ้เรากรี๊ดสองรอบแล้วนะ โอเคพี่เรา เราจะไม่ส่องไฟใส่พี่แต่ โอ้ มันมีหลายชั้นมากเลย คือไปยังไงอะ ข้างบนเราไปไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ไอตัวนี้เราส่องไฟใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามัน มันกัดเรา อืม อื ม ขนลุกอะแล้วเราไม่รู้ว่ารัศมีระยะไหนที่ว่าแบบ ห้ามโดนมันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราส่องไฟใส่มันมันจะวิ่งมาหาเราทันทีนะ เอ้ยขนลุกว่ะ something มีบางอย่างหายไปจากตรงนี้แล้วคืออะไรหายไปอะพี่เราก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันมืดๆ เขาทำให้เราไม่กล้าส่องไฟฉายอะแล้วคือข้างบนน่ะ ข้างบนมันมีตัวขาวๆอยู่อะเธอเปิดบันไดให้เราได้ไหมเราไปไม่ได้ เธอเธอที่อยู่ข้างบนที่เป็นเงาขาวๆอะเปิดบันไดให้เราหน่อย คือเราไม่รู้ว่าเขาจะให้เราทำอะไรในชั้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตสักครู่นะ โอ้ ทุกคนหลังจากที่เราเดินมั่วๆ เอาตัวไปชนถูๆไถๆนะคะ อันนี้ก็เปิดให้เรา มีโน้ตด้วย อะไรอะ เปิดเก๊ สองอันเว้นอันกลาง แล้วก็อันกลางหนึ่งอันเหรอ แล้วเก๊ไหนอะ เก๊สองอันกลาง อ่า ได้ได้ได้เดี๋ยวนะ ใช่อันนี้ปะ ขอเปิดอันล่างก่อน เราไม่รู้ว่าถูกไหมนะ แต่มันมีผีอะไม่ชอบเลย Maybe I should get little code ใช่ปะ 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 ถูกไหม กาล่า G H A R R A กาล่า ชาล่า อะไรอะ อืม เราไม่รู้ว่ามันต้องเริ่มจากตู้ไหนแล้วคือเราทำแล้วเราได้อะไรเหรอ หรือว่าไอ้พวกนี้จะเปิดให้เราเหรอ ก็ไม่นี่ แต่ข้างล่างมีตัวหนึ่งอะ อุ๊ยเหี้ย ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบ มาดิ วิ่งมา วิ่งมา เราเปิดไฟอยู่ ไอตัวขาวๆอะวิ่งมาดิ อู้มันไม่กลัวไฟเรา ไม่ใช่เหรอ โอ้เขากระซิบอะ ไม่ชอบอะ งั้นก็เป็นสองอันนี้แล้วก็อันนู้นเป็นหนึ่งอันหรือเปล่า ลองดูนะ Maybe I should get little code ทำไมอะ หุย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  อุ้ย อุ้ย ทุกคนคะ เอาเป็นว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะมีการตัด part ไหม แต่เดี๋ยวเราจะมา ต่อกันใน part หน้านะคะ อืม ขอลองลง อุ้ยยา อุ้ย แต่พอเราเปิดไฟเขาหายไป คือยังไงอะ หันหลังได้ไหมอะ ถ้าเขาหันหลังเขาจะพุ่งมาไหม เออ มีประตู มีตุ๊กตา กลัว เดี๋ยวก่อนนะ ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ใน part หน้านะคะ ก็ เออ ไม่แน่ใจว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องเล่นให้จบ เราจะพยายามนะทุกคน คือยังไง หุย น่ากลัว เขาหัวเราะด้วยทุกคน คือแบบ เอ่อ โอเคค่ะ See you again.